เอาจากนี้ไป เข้าสู่หลักภาวนา <coughs> เอา สมมติว่าเรานั่งอยู่นี้นะอย่าฝ่าหลับที่แหละ นอ นั่งมันอยากหลับได้หัน นั่งเบิงอีหยังนอพระชิวาย <laughs> คันเว่านั่นนี่มิแต่อยากหลับหล่น <laughs> เป็นตะเบิงตะเบิงพระหลับกันนี่เนาะ คันบโกนก็ใครอยู่จังหน่อยอยู่ บางเธอหลับแล้วยัง มันบอก บ่เดี๋ยวเมื่อเนี่ยนะ อย่านั่งกลมล่ะ อันนี้นั่งเอาบาปฝากเด้อ คันนั่งหลับนี่นั่งเอาบาปเนี่ย บ่แม่นแนวดีได้ อันนี้ปริยุทธานกิเลส เห็นบ่ เพื่อนิวรณ์ธรรม โงกง่วง อันนี้คือบาปทั้งหมดเลยครอบงำจิต เด้อจึงฝากไว้ นั่งอย่างไร มันจึงจะถูกต้องนั่งตัวตรงๆ จะพับเพียบก็ตามขัดสมาธิก็ตามหรือนั่งคูบัลลังก์ เท้าขวาทับเท้าซ้ายก็ตาม นั่งตัวตรงๆถ้าไปนั่งก้มนี่ครับเสียสุขภาพด้วย ครับเสียสุขภาพด้วยนะ กระดูกมันจะไปเป็นอย่างนี้ครับ พอนั่งนานๆไปมันก็จะปวด แล้วก็จะเสียหลักต่อไป ครับ ถ้านั่งไม่เรียบร้อยครับ มันต้อง คิดนะ เนอะนั่งตัวตรงๆครับ กิเลสมันจึงจะกลัว ถ้านั่งคอพับนี่มันบ่ย่านดอก คือการก็เฮานอนหลับเนี่ยโจรมามันก็บ่ย่าน เห็นบ่ คันเจ้าของหลับแล้วมันไปลักเอาโหลดแมนบ่ยะคู่ ไอ้พระคู่ มันลักเอาโหลดไหน มันบ่ยากไหนเดี๋ยวเบิ่งโอ๊ยเพิ่นหลับเลยตัวว่าสั่นลอยปับโหลดเห็นบ่ คันเฮามื่นตาอยู่สิมันสิมาไก่ คันมากกูก็ทวงมึงโหลดเลยเนาะ จังสินะ อันนี้คือการนั่งภาวนาหลับเฉย โอ้ยกิเลสมันก็มวนสันตัว ไปอยู่น้ำพระรูปนี่ล่ะสะดวก ขนาดนั่งเพิ่นยังหลับ <laughs> เห็นบ่ เนอะเพราะฉะนั้นระมัดระวังนะ <coughs> เอาจากนี้ไปนะ หลักภาวนาครับที่หลวงตาปรารภไว้เมื่อคืนครับ หลัก6ประการ 1เดินจงกรม ครับ เดินจงกรม อันนี้เป็นเรื่องพอควรนะครับ คล้ายๆกับหญ้าปากคอกเพราะเราเดินไปเดินมาตลอด แต่เดินจงกรมไม่เหมือนเดินธรรมดา <coughs> ต้องมีหลักวิชาการ ครับ หลักวิชาการ เพราะฉะนั้นจากนี้ไปนะ <coughs> แม่ชีแม่พราหมณ์เนาะพอออก ตั้งจิตตั้งใจ เวลาเราจะลุกแต่ละครั้งนะ ลุกหนอ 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 ลุกหนอลุกหนอ ลุกหนอลุกหนอดูมันอยู่อย่างนี้ ถ้าผู้ใดใครก็ตามขาดสติบาปเกิดเลย เห็นไหม <coughs> ชีวิตที่ขาดสติที่เรียกว่าชีวิตที่อยู่ด้วยความประมาท ครับ เนอะ เพราะฉะนั้น <coughs> เมื่อเราลุกหนอนแล้วก็ เราก็ <coughs> ถ้าเราจะเดินแล้วก็ขวาหนอซ้ายหนอขวาหนอซ้ายหนอแม่ชีเห็นบ่เนี่ย แม่พาม เห็นบ่ คือบ่ปากนางหลับบ่ <laughs> อ้าวดูตรงนี้นะ มื่นตาเด้ออย่าหลับตา <coughs> มือซ้ายวางที่หน้าท้อง มือขวาจับ พอดีอย่ายกสูงนัก อย่าวางต่ำนัก ให้พอดีพอดีของใครของมัน นะ <coughs> เวลาเดินจงกรม เมื่อเรากำหนดต่อเนื่องมาถึงยืน ครูบาอาจารย์ท่านจะนำปฏิบัติช่วงนี้นำปฏิบัติรวมกันนะ ยืน โน ยืน โน ยืนโน เวลากำหนดยืนอยู่นี้หลับตาลงก็ได้ลืมตาก็ได้ไม่ผิดนะ แต่ว่าการลืมตาเวลาภาวนานะ ให้ลืมตาครึ่งหนึ่ง เรียกว่าทอดสายตาประมาณสี่ศอก ก็คือประมาณ1 วา นี่ทอดสายตาประมาณนั้น เวลายืนหนอเนี่ย <coughs> เอาสติตั้งไว้ที่ไหน เอาสติตั้งไว้ที่ไหน ทำความเข้าใจนะ เวลายืนหนอเนี่ยเอาสติ กำหนดดูอาการยืน ให้เห็นอาการยืน หลับตาก็ให้เห็น ลืมตาครึ่งหนึ่งก็นึกมาที่อาการยืน ให้เห็นอาการยืนชัดเจน นี่ยืนหนอเนี่ย ถ้าสติอยู่กับอาการยืน <coughs> บาปไม่แทรก บุญกุศลก็เกิดขึ้นไหลลงสู่ใจ เนี่ยยืนหนอนะ อย่าก้ม ยืนตัวตรงๆ เมื่อยืนหนอเรากำหนดดู3 ครั้งแล้ว ท่านจะนำเดิน นะเดินเวลาเดินจงกรมถ้าเราเดิน รวมกัน ให้ใช้ข้างขวาเป็นหลัก แต่ถ้าเราเดินคนเดียว เดินคนเดียวเนี่ย เราข้างซ้ายก่อนก็ได้ขวาก็ได้ไม่ผิด อันนี้จำหลักไว้นะ มันจะไม่ได้เถียงกัน แต่ย้ำอีกแต่เวลาเดินรวมกันเนี่ยใช้ข้างขวาเป็นหลักนะ <coughs> ยืน โน ยืน โน ยืน โน ท่านก็จะเตือนสตินึกไปที่ส้นเท้าขวาจำหลักไว้นะ <coughs> เท้าขวานี่เราจะเอาสติตั้งไว้ที่ไหนส้นเท้าขวา ทำไมจึงท่านกำหนดตรงนั้น เพราะส้นเท้ามันจะ ขยับตัวก่อน ท่านจึงให้ กำหนดที่ส้นเท้าขวานะ ขวา ยกอย่างนี้นะ ยกให้พอดีครับขวา หน่วย ขออันใหม่อัน เท่าเนี่ย <laughs> ขาอ่อนเนี่ยคู่มือนี่เถ่าหลาย ก็คือตะกี้ <laughs> นะ <coughs> เนี่ยเพื่อนผู้เฒ่าเนี่ยทานวิรพาดไม่ยุ่งบ่นี่ โบย ไม่แกนขามบอกคือไม่ยุ่ง นะจับหนอวางหนอน <coughs> เอา เวลา เดินนะ ขวาน นะ <coughs> ขวาน ยกอย่างนี้ อย่ายกอย่างนี้นะ ไม่ออกเห็นอยู่บ่ <coughs> เอ๊ะ ขวา ปลายเท้า ห้อยลงไปหน่อยๆ ขวาอย่างนี้ก็ยืนอย่างนี้นะ ย่างคอยก้าวถ้าย่างแล้วคอยก้าวไปย่าง หนอเหยียบลงพอดี หนอนี่ก็คือเหยียบลง จำหลักไว้นะ ไม่ใช่ว่าเหยียบลงแล้วจังหนอ มันไม่ถูกนะ <coughs> ถ้าหนอลงอย่างนี้แล้ว ระวังอย่าให้ส้นเท้าเนี่ยมันเงยขึ้นก่อนขึ้นก่อน บางคนเนี่ยคอยไว้อย่างนี้เลย เพื่อที่ยกง่ายเพิ่นวะ <laughs> นะ หนอแล้วก็ต้องยืนอย่างนี้ให้พอดีอย่างนี้ ถ้ากระทั่งกำหนดให้ซ้ายเราค่อยยก ย่าง หนอ ให้พอดีพอดีอย่างนี้ แล้วก็ นึกไปที่ส้นเท้าขวาขวา ย่าง หนอครับ <coughs> ถ้าไม่เดินอย่างนี้ <coughs> หลวงตาไปฝึกกับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมธีราชมหามุนี ท่านดูจริงๆนะ เวลาท่านสอนนี่ ท่านกำหนดให้ แล้วก็ดูด้วย ใครเดินผิดเดินถูก สอนละเอียดยิบเลย <coughs> ท่านสอน ยกอย่างนี้ท่าน เห็นไหม <coughs> อ้าว ซ้ายยกอย่างนี้นะ ย่าง หนอ <coughs> ทำไมจึงมีหนอ อันนี้เพื่อให้ผู้ปฏิบัติธรรม ได้สำเนียกรู้ ขวาไม่ใช่ซ้ายซ้ายไม่ใช่ขวา ตอนหนอนี่มันจะกั้น <coughs> ระหว่างขวากับซ้าย เนอเพราะฉะนั้นเวลาหนอให้หยุด ทีนี้เมื่อเดินสุดที่เดินจงกรม <coughs> ท่านจะเตือนสติเตรียม นะหมายถึงเตรียมหยุด นะ เมื่อหนอแล้วก็เตรียมหมายถึงเตรียมหยุดนะย้ำนะ ขวา ย่างมาตรงๆหนอ พอดี พยายามเดินให้มันถูกอย่างนี้ นะดูอีกทีนะ สมมติว่าหนอแล้วก็เตรียม ขวา ย่างอย่าให้เลยนะ หนออันนี้ผิด เนอ คันย่างพี่ แล้วก็หนอถอยกลับ อันนี้ผิดเนอ เวลาเดินโยกมมันต้องพยายามให้มันถูก เนอ ทีนี้เมื่อ ยืนเรียบร้อยท่านก็จะกำหนดต่อ ยืนหนอ ผู้ปฏิบัติธรรม <coughs> ทุกท่าน นึกในใจด้วยนะ นึกในใจตามที่ท่านกำหนดนั่นแหละ ยืน หนอ ยืน หนอ ยืน หนอสามครั้ง เราเริ่มปฏิบัติใหม่ <coughs> ยังไม่ให้กำหนดต้นจิตให้ปฏิบัติตามธรรมชาติซะก่อน เนอ ทีนี้ก็เวลากลับท่านจะเตือนสติเตรียมกลับ <coughs> กลับข้างขวานะเวลากลับกลับสองคู่ นะกลับสองคู่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านสอน บางที่บางแห่งสามคู่บางที่บางแห่งสี่คู่ ห้าคู่หกคู่เจ็ดคู่แปดคู่ก็มี แต่บางที่บางแห่งก็สอน <coughs> กลับหนอกลับหนอกลับหนอพอดีแล้วจบไม่ได้นับเป็นคู่ แต่นี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านสอน เวลากลับสองคู่พอดี เนอ นี่เวลากลับนี่ ยกปลายเท้าขึ้นหน่อยๆส้นเท้าแตะพื้นเบาๆหลักนะ กลับหมุนกลับนะกลับ หนอ เท้าซ้ายยกลอยกราบ หนอ เท้าขวาทำเหมือนเดิม กราบ หนอเท้าซ้ายเหมือนเดิมนะยกลอย กราบ หนอก็จะพอดี พยายามทำอยู่อย่างนี้ครับ <coughs> เวลากลับก็กลับอย่างนี้ เมื่อกลับ เดินเสร็จเรียบร้อย นิมนต์เขานะ เอา มาเนี่ยละ <laughs> ครับ พอเข้าใจเลยนะเดินจงกรมครับ <coughs> เวลาเราไปสอนกรรมฐานเนี่ยสอน พยายามให้มันถูก ครับ ถ้ายกไม่พอดีนี่สมมติว่าใครก็ตามยกอย่างนี้นะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านจะจับเท้าให้เลย หลวงพ่อพระทิมธรรมธิราชมหามุนีนะครับ อย่างนี้อย่างนี้ท่านยกอย่างนี้ไม่ถูกอย่างนี้อย่างนี้ ท่านดูแลจริงๆจนเดินถูกทั้งหมด100-200 รูป เดินดูเลยขวานี่ยกขึ้นอย่างนี้ แล้วท่านก็เดินดูก็ยืนขาเดียวอยู่อย่างนั้น เมื่อท่านดูเรียบร้อยแล้วถูกต้องท่านว่าย่างค่อยก้าวไป หนอเหยียบลงพอดี อื่นๆเหมือนกันดูถึงขนาดนั้นเลยเวลาท่านสอน สมว่าเป็นผู้อำนวยการนะครับ พระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาธุระแห่งประเทศไทย ไม่ผิดแม้แต่นิดเลยท่านสอนครับต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ทันทีเลยครับ อันนี้จึงขอทำความเข้าใจไว้สั้นๆนะ ทีนี้เมื่อ เรา เดินจงกรมเสร็จแล้วท่านก็จะบอกเรา อ้าวได้เวลาแล้วพวกท่านทั้งหลาย กำหนด ไปนั่งภาวนา ท่านจะบอกให้ครับ พยายามปูอาสนะไว้ เนอะ เวลานั่งเนอะครูบาอาจารย์เนอะเบาะมันมีอยู่หันอาศัยเบาะ มันจะนั่งสะดวกขึ้น คันเรียบเรียบจะสิ คันคนหนุ่มบ่เป็นอย่างแต่ว่าผู้เฒ่าบ่ได้ หมอเขาอยากให้10 เส้นผู้นั่งครับ เพราะอย่างที่เพราะเนื้อมันอ่อน เมื่อเนื้อมันอ่อนเวลานับนั่งทับ มันไปทับเส้นครับเส้นเลือดเส้นลมครับเลือดลมผ่านไม่ได้ ครับมันก็เลยเกิดชา ครับ คนหนุ่มบ่เป็นอย่างครับ แต่ว่าเพื่อไม่ให้มันเกิด พยายามใส่เบาะ เบาะเฮามันหลายอยู่เอามาซ้อนสองก็บ่ได้ผิดหยัง ครับเนอะเวลานั่งภาวนา ครับนี่หมอเพิ่นบอกอยากให้ได้ซ้ำนี่ ครับเวลานั่ง <coughs> เมื่อท่าน นำเดินได้เวลาแล้วท่านบอกว่าอ้าวขอเชิญท่านทั้งหลาย กำหนดไปนั่ง เนอะ จากนั้นไปเป็นเรื่องของผู้ปฏิบัติเองทีนี้ท่านนำเฉพาะเดินจงกรม นะ เวลาเราจะไป นั่งภาวนาเนี่ย มีข้อห้ามอยู่สองอย่าง หนึ่ง ห้ามพูดห้ามคุยกัน <coughs> เวลาเดินจงกรมเสร็จนะ สอง ห้ามไปดื่มน้ำ ทำไมจึงห้าม ถ้าคุยกันนะสมาธิมันที่เราเดินมาจงกรมมามันจะคลายออกหมดเลย พยายาม สร้างนิมิตคือเครื่องหมายวงกลม ที่เหนือสะดือของเรา <coughs> ประมาณ2 นิ้วมือที่หน้าท้องนะให้เป็นวงกลม เท่าเหรียญ5 เหรียญบาท นึกให้มันเห็นเป็นวงกลม ที่หน้าท้องของเรา เวลาหายใจเข้าท้องมันพองออกบริกรรมเอาสติกำหนดที่กลางแห่งวงกลมนั้น พองหนอ เวลาหายใจออกท้องมันยุบลงไปยุบหนอ พองหนอ ยุบหนอ พองหนอยุบหนอ ภาวนาอย่างนี้เรื่อยไป เริ่มพองกลางพองสุดพองเริ่มยุบกลางยุบสุดยุบ กำหนด เมื่อเราภาวนาพองหนอ แล้วก็ยุบหนอตามลำดับแต่อย่ากลั้นลมหายใจนะ อย่าผ่อนลมหายใจอย่ากลั้นลมหายใจ อย่าเร่งลมหายใจ ให้หายใจตามปกติธรรมดา ธรรมดาที่เราเคยหายใจนั่นแหละ ในขณะที่เราภาวนาพองหนอ ยุบหนอพองหนอยุบหนอเนี่ย บางทีมันเร็วเร็วขึ้นเร็วขึ้นท้องพองท้องยุบ ก็ให้กำหนดตามภาวะเร็วเร็วนั้น บางครั้งบางครามันหายใจฝืดๆอึดอัดแน่นเข้าแน่นเข้าเราก็กำหนดแน่นหนอแน่นหนอเป็นต้น บางครั้งบางครามันอาจจะสม่ำเสมอกันดีดีแล้วก็เบาเข้าเบาเข้าเบาเข้า ช้าลงช้าลงช้าลงก็ตาม <coughs> อันนี้ห้ามปรับปรุงแก้ไขใดๆทั้งสิ้น เร็วก็กำหนดเร็วแน่นก็กำหนดแน่น ช้าลงช้าลงก็กำหนดตามสภาวะที่มันเกิดขึ้น ภาวนาอย่างนี้เรื่อยไป บางครั้งบางครามันรู้สึกเจ็บ <coughs> เจ็บขา ถ้ารู้สึกเจ็บขา หรือปวดก้นที่เรานั่ง ก็ให้เอาสติยกออกจากท้องพองท้องยุบไปที่มันเจ็บมันปวดดังพูดให้ฟังเมื่อคืน ปวดหนอ ปวดหนอหรือเจ็บหนอเจ็บหนอ ภาวนาอย่างนี้เรื่อยไปจนกว่ามันจะหาย เมื่อมันหายแล้วเราก็วกมาที่เดิมพองหนอยุบหนอต่อไป เมื่อเราภาวนาไปภาวนาไปบางทีมันจิตของเรามันอาจจะคิด ก็ให้ทิ้งพองยุบนึกมาที่ต้นจิตใต้ราวนมข้างซ้ายนะคิดหนอ ลงไป คิดหนอคิดหนอ ถ้าคิดอีกก็คิดหนอคิดหนอ คิดหนอคิดหนอสำเนียกลงความคิดเกิดดับเกิดดับไหม เมื่อมันหยุดคิดเราก็วกมาที่เดิมพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอต่อไป <coughs> จากนี้ไปตั้งใจภาวนาสักนิดนะ สมควรแก่เวลา อย่าเพิ่งลืมตานะ อย่าเพิ่งออก ทำความเข้าใจซะก่อน สมมติว่าท่านตีฆ้องเพื่อเป็นการบอกถึงเวลาก็ตาม หรือท่านบอกว่าได้เวลาสมควรแล้วก็ตาม ทุกรูปทุกคน นึกในใจของตนเองซะก่อนว่าจะออกจากการนั่งภาวนา นึกอย่างนี้ซะก่อน แล้วค่อยเอาสติ <coughs> มากำหนดที่มือขวา นึกมาที่มือขวานะปฏิบัติด้วยนะ แล้วก็เลื่อนมือขวาออกบาช้าๆ <coughs> บริกรรมภาวนาว่าออกหนอ ออกหนอ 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 วางหนอ คว่ำมือลงที่เข่าขวา นึกมาที่มือซ้าย ออกหนอ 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 วางหนอที่เข่าซ้ายคว่ำมือลง อย่าเพิ่งลืมตานะ นึกในใจว่าจะลืมตา เอาสติไปกำหนดที่ตา ลืมตาหนอขึ้นมา เพียรพยายามอยู่อย่างนี้ แล้วเราค่อย <coughs> ถ้าเราขยับตัวขยับตัวหนอขยับตัวหนอถ้าเจ้าเท้าลงก็จับเท้าหนอยกหนอลงหนอเป็นต้น เพียรมันอยู่อย่างนี้ เราลุกไปเดินโยกมก็ลุกหนอลุกหนอเป็นต้นเด้ออันนี้จึงขอ <coughs> ทำความเข้าใจ <coughs> อ้าวได้เวลาเลยเนาะ นิมนต์ ครับ สวดมนต์บทพิเศษเด้อ <coughs> ตั้งตาเสียงบ่หาย <laughs> นิมนต์ครับ <coughs>